สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ นนทิยาค่ะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเน วันนี้ครูเนจะมาเล่า เรื่องที่เคยเล่าค้างไว้นานแล้วนะคะ ก็คือเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ รามเกียรติ์ที่ครูเนจะเล่าก็เป็นฉบับย่อคือดึงเอาตอนที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นบางตอนมานะคะ ตอนที่เราน่าจะคุ้นๆ หรือว่าตอนที่สนุกนั่นเอง หรือว่าตอนที่สำคัญนะคะ ก็คือเลือกมาเป็นตอนๆไปนะคะ ในวันนี้นะคะ ตอนที่จะเล่าก็คือเป็นตอนกำเนิดทศกัณฐ์ <coughs> เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ยค่ะ ตอนก่อนที่จะมาเกิดเป็นทศกัณฐ์เนี่ย เป็นยักษ์นะคะ ยักษ์ ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่เขาไกรลาสนะคะ ก็คือเขาไกรลาสเนี่ย ก็คือผู้เหล่าเทวดาหรือว่าครุฑหรือว่าชาวทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยค่ะ ก็จะไปเฝ้าพระอิศวรนะคะ นนทกเนี่ยก็มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้า ทศกัณฐ์ในตอนนั้นก็ชื่อว่านนทกนะคะ ก็เหล่าเทวดานางฟ้าเนี่ยพอนนทกมาล้างเท้าให้ก็ชอบเล่นนะคะ ด้วยความเอ็นดูก็จะมีตบหัวบ้าง ดึงผมบ้าง ก็ทำให้นนทกเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะคะ แต่ว่าก็เก็บไว้ในใจนะ จนวันหนึ่งเนี่ยนนทกก็เห็นเงาตัวเองในน้ำนะคะ ที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้า คือหลายวันเนี่ยไม่เคยมอง แต่จนวันหนึ่งเนี่ยหันไปเห็น แล้วก็เห็นว่า ผมเนี่ยน้อยนะคะ ผมเหลือน้อยมาก ก็ทำให้รู้สึกโกรธนะคะ แล้วก็เลยคิดขึ้นได้ว่าจะไปขอพรจากพระอิศวรนะคะ ก็ไปบอกพระอิศวรว่าเนี่ยรับใช้พระองค์มา หลายปีแล้วนะคะ ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้าที่มาขอพรมากมาย ท่านก็ให้พรกับ เหล่าเทวดานางฟ้ามากมายยักษ์หรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวของนนทกเองเนี่ยยังไม่เคยได้รับพรจากท่าน พระอิศวรก็เลย คิด ก็เลยว่า นนทกเนี่ยก็ล้างเท้าให้มานานให้กับเหล่า ก็คือรับใช้พระองค์มานานเนี่ยค่ะ ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้าที่ขึ้นมาเฝ้าพระองค์ พระองค์ก็เลย ประทานพรให้นะคะ ก็คือ นนทกเขาขอนิ้วเพชรนะคะ ก็คือชี้ใครเนี่ย คนนั้นก็ตายนะคะ พระอิศวรก็ให้นะคะ โดยที่ไม่รู้เลยว่านนทกจะนำไปทำอะไรนะคะ ทีนี้นนทกก็ ดีใจและมีอาวุธได้พรจากพระอิศวร พอเหล่าเทวดานางฟ้ามาเนี่ย ก็มา นนทกก็ไม่ทำก่อนนะคะ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่า ไม่มีใครทำร้ายเขาก็จะไม่ทำกลับ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเผื่อถ้าทำก่อนเดี๋ยวกลายเป็นคนผิด ก็เลย รอก่อนนะคะ พอล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดานางฟ้า ก็เอ็นดูเหมือนเดิมค่ะ เหล่าเทวดานางฟ้าก็ตบหัวดึงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นนทกก็ได้ทีก็ เอานิ้วเพชรอะค่ะชี้ไปก็ เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็ล้มตายไปมากมายเลยนะคะ จน เรื่องเนี่ยข่าวเนี่ยค่ะก็ไปถึงพระอินทร์นะคะ พระอินทร์ก็เป็นผู้ที่ดูแลเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ก็เลยไป บอกกับพระอิศวร พระอิศวรก็เลยอ้าวทำไม นนทกถึงได้ทำแบบนั้น ก็เลยให้พระนารายณ์นะคะ ไปปราบนนทก พอพระนารายณ์เนี่ยก็แปลงกายนะคะ แปลงกายเป็นนางอัปสรนะ ไปเดินเล่น เก็บดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นนทกก็เลยมาเห็นเข้าก็นึกรักก็เลยไปจีบนะคะ นางอัปสรเนี่ยก็บอกว่า นางเนี่ยเป็นนางรำนะคะ นางเป็นนางรำ ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะมาเป็นคู่ก็อยากให้รำเป็นด้วย ท่านนะรำเป็นหรือเปล่า ก็ถามนนทกนะคะ นนทก ก็ว่าอ่ะเดี๋ยวจะทำตาม ก็คือว่าถ้านางรำท่าไหนก็จะรำตามนะคะ นาง อัปสรก็รำ นนทกก็รำตามไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงท่าท่าหนึ่งนะคะ ก็ท่านี้ค่ะ จะนิ้วเนี่ยจะไปชี้ที่ขาของนนทกนะคะ พอนิ้วชี้ไปเนี่ย พรที่พระอิศวรให้ไว้ก็ เป็น ทำให้นนทกเนี่ยล้มลงนะคะ ก่อนที่นนทกจะตายเนี่ย พระนารายณ์ก็กลายร่างกลับมาเป็นพระนารายณ์เหมือนเดิมนะคะ ก็ขึ้นไปเหยียบอกนนทก นนทกก็บอกว่าเอาทำไม ท่านเป็นชาย ทำไมถึง ต้องทำแบบนี้ กลัวแพ้เราหรืออย่างไรนนทกก็ถาม พระนารายณ์ก็บอกว่า คือพูดแบบนี้เหมือนหยามเนี่ยค่ะ พระนารายณ์ก็เลยถ้างั้นชาติต่อไปเจ้าก็ไปเกิดให้มี20มือ10หัว แล้วเดี๋ยวพระองค์เนี่ยจะไปเกิดเป็นมนุษย์ นะคะ มนุษย์ธรรมดา แล้วจะไปปราบ ยักษ์ตนนี้เองนะคะ ก็คือไปปราบนนทกเองนะคะ แล้วนนทกก็ตายนะคะ แล้วก็ไปเกิดเป็นทศกัณฐ์นะคะ ก็คือเป็นพระโอรสของ ท้าวลัสเตียนกับนางรัชดานะคะ ท้าวลัสเตียนก็มี พระมเหสีอยู่5พระองค์นะคะ นางรัชดาก็เป็นคนที่5ทศกัณฐ์ก็ไปเกิด นะคะ ท้าวลัสเตียนเนี่ยครองเมืองลงกานะคะ แล้วนางรัชดาเนี่ยก็ได้มี ลูกออกมาอีกนะคะ ก็คือกุมภกัน แล้วก็พิเภก แล้วก็สัมมนักขานะคะ ที่เป็น พี่น้อง มารดาเดียวกันกับทศกัณฐ์นะคะ อันนี้ก็ทศกัณฐ์ก็มาอยู่ที่กรุงลงกาแล้ว นะแล้วก็ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยทศกัณฐ์ก็ขอพ่อไปเรียนนะคะไปเรียนวิชาต่างๆพ่อก็ดีใจค่ะลูกอยากไปเรียนก็ให้ไปเรียนนะคะก็ไปเรียนกับ ฤาษีโคบุตรนะคะไปร่ำเรียนวิชาต่างๆมากมายนะคะนี่ก็เป็นตอนที่ ทศกัณฐ์ก็เกิดมาแล้วนะคะชาติที่แล้วก็คือนนทกนั่นเองค่ะก็ในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูเนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ